สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับ อาร์ต คาร์เซ็นเตอร์ นะครับ หรือว่าหมอรถนะครับ ตอนนี้ มีเพื่อนๆนะครับ ทักมาถามนะครับว่า พี่หนูถอดยางรถไม่เป็นยางรั่วทำยังไงดี เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลงนะครับ ลงวิธีการถอดยางรถนะครับว่า แม่แรงอยู่ตรงไหนนะครับผม แล้วก็ที่ขันล้ออยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับผมได้ครับ ขอบคุณครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับข้างๆเจ้า Vios นะครับผม Vios 1.5 นะครับ E ปี 2017 นะครับผม วันนี้ผมทำคอนเทนต์นะครับ เปลี่ยนยางล้อนะครับ ตอนล้อ ยางรั่วนะครับผม อย่างแรกนะครับต้องรู้ก่อนนะครับ ว่าแม่แรงอยู่ที่ไหนและที่ขันล้ออยู่ที่ไหนนะครับผม เราไปดูกัน แม่แรงของ Vios นะครับผมจะอยู่ด้าน ซ้ายนะครับเบาะคนนั่งนะครับ เห็นไหมครับตรงด้านใต้นะครับผม เอาออกมาได้เลยนะครับผม แล้วก็ที่ขันล้อนะครับ ที่ขันล้อเรามาเปิดฝาท้ายนะครับผม ตรงฝาท้ายนะครับ ยกขึ้นชุบ อยู่ด้านใต้นะครับ อาจจะมองไม่เห็นนะครับอยู่ด้านใต้เห็นไหมครับถุงดำๆปุ๊บ จับที่ขันล้อมาเลย แวบมาชบมาถึงหน้ารถ นะแปลกใจไหมทำไมผมนาฬิกามาด้วย เอามาเพื่อจะได้รู้ว่าการขันล้อนะครับ ขันเข้าเขาบอกว่าขันเข้าให้หมุนตามเข็มนาฬิกา ขันออกให้ทวนเข็มนาฬิกา ทวนยังไงก็อย่างนี้ครับเห็นไหมครับ ทวนลง ตามกัน1 2 3 4 5อย่างนี้ขันเข้า 12 11 19 8 6เนี่ยขันออก ขันล้อนะครับเนี่ยครับเห็นขันล้อไหมครับเนี่ยครับใส่ขันล้อปุ๊บ มันกดไม่ลงมันกดไม่ลง มันกดไม่ลงมันแน่น ใช้ไงรู้ไหมครับ เท้าครับเหยียบเลยปั๊บ ขันก่อนต้องขันก่อนที่จะยกแม่แรงขึ้นนะครับผม ถ้ายกแม่แรงขึ้นแล้วล้อมันจะหมุนตามนะครับ ขันออกให้4ล้อเลยนะครับผม ทั้ง4ล้อเลยปุ๊บ แล้วก็แม่แรงมายก แม่แรงตะกี้นะครับมายกรถขึ้นนะครับผม ยกรถขึ้นปุ๊บถอดล้อออก ถอดล้อออก เอาล้อใหม่ที่อยู่ข้างๆกับตัวขันล้อนะครับผม เนี่ยตัวขันล้อนี่ตัวนี้ล้ออะไร ไปใส่แทนนะครับผม ไปใส่แทน แล้วก็ขันตามเข็มนาฬิกานะครับผมเนี่ย อันนี้ขันออก อันนี้ขันเข้าตามเข็มนาฬิกาดูนี่นาฬิกา เชฟ ดูนาฬิกา อันนี้ขันออก อันนี้ขันเข้าโอเค ขันเข้าต้องขันให้แน่นนะครับขันให้แน่นยังไง มีวิธีเหมือนขันออก ใส่เข้าไปให้แน่น เหยียบเข้าไปปุ๊บ แม่งก็โดดเข้าไปตึ๊ก รับรองไม่ขาด เสร็จครับจบ ใส่ล้อตอนยางรั่ว ครับผม ถ้าคุณกำลังมองหารถคุณภาพนะครับผม หรือมีปัญหาเกี่ยวกับรถมือสองนะครับ สามารถกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผม หรือมาที่ @ART 9987 ได้ครับผม ขอบคุณครับ